อ่าสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตรงร้าน เคยมาช่วยคุณยายขายของนะแต่วันนี้ น้องหยุด เชี่ยงานเข้าเลยวันหยุดแล้วก็ผมซื้อของมาโอ้เออเยอะอยู่นะ เออหลายตังค์อยู่ก็เลยอยากจะติดต่อเพราะปกติเขาบอกว่าจะมานี่ประมาณสองทุ่มครึ่งน้องจะอยู่ตรงนี้ไง ใช่เวลานะประมาณนะแต่วันนี้คุณยายหยุด น่าจะไปทำบุญมั้งเพราะก่อนหน้านี้ผมก็คุยกับคุยกับคุณยายกับน้องก็อยู่นะว่าคุณยายก็บอกไม่ต้องรีบหรอกแต่ผมว่าโอเคผมอยากให้กำลังใจน้องว่าโอเคในเนื้อรับปากแล้วว่าอะไรเงี้ย วันนี้ก็ตัดสินใจซื้อมา <laughs> ร้านร้านหยุดครับรอดูพี่เขาติดต่อให้อยู่นะว่าเดี๋ยวพอดีคือพี่เขาติดลูกค้าอยู่ ก็ ยังไงก็ต้องฝากร้านพี่ก็ด้วยนะครับตรงเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีก่อนก่อนขึ้นสะพาน ข้ามแยกคลองตันนะครับก็เนี่ยร้านเนี่ยร้านประจำผมด้วยและร้านนู้นร้านก็ประจำผมด้วยโอเคนี่ฮะ กับข้าวอร่อยๆครับร้านนี้นะอ๋อ เดี๋ยวรอพี่เขาดิวให้นะรอรอแป๊บหนึ่งอะ ไหนๆก็มาแล้วยังไงก็ต้องหาให้น้องก็หลังจากเรา <coughs> มาไม่เจอน้องเขานะก็ ตอนนี้ก็เอาบรรยากาศนี่เลย ฝากร้านพี่เขาด้วย นะ เป็นเป็นอาหารอีสานเรานะครับก็จะมีหลายๆอย่างทุกๆวันเลยปลาดุกย่างเงี้ยเนี่ยปลาทู มีกบย่างนะนี่ก็เป็นมะเขือเผานะก็นี่เห็ด จะมีที่เด็ดก็น้ำพริกแมงดานะก็น้ำพริกแมงดาก็จะประมาณเท่าไหร่นะหกสิบบาทใช่ไหม อ่าน้ำพริกแมงดาหกสิบบาทนะครับอยู่ตรงเนี้ยโอเคก็จะมีกับข้าวนี่ครับโอเคเป็นต้มต้มยำปลานิลนะ น่ากินเนี่ยร้านนี้การันตีก็อร่อยอะอร่อยอร่อยครับเนี่ย นี่กับข้าวก็น่ากินนะน่าอ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ แต่ผมนำเสนอนี่นะครับนี่เลยนะเนี่ยแซ่บหลายแซ่บหลายกินกับผักนะ ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำ เวลาตอนนี้ก็เกือบจะสามทุ่มแล้วนะ อืม อันนี้เป็นเห็ดย่างนะครับเห็ดย่างนะโอเค อ๋อ พี่กำลังติดต่อให้นะโอเคไม่เป็นไรรอได้ครับรอได้ ครับทุกคนตอนนี้ผมพยายามให้พี่เขาช่วยติดต่อญาติน้องเขานะอืม เพราะก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ไม่ไม่คิดว่า จะมันมันเป็นเรื่องแบบนี้ไงเพราะปกติมาทีไรก็จะเจอคุณยาย กับน้องเขาขายตลอดเลยตรงนู้นนะ ที่เลยรถผมไปรถกับพี่มันอยู่ตรงโค้งซ้ายมือพอดีฮะนะ แต่มาวันนี้ <laughs> อุบัติเหตุครับพอดี คุณยายอ่ะไปต่างจังหวัดไปงานศพแต่เนี้ยก็ให้พี่เขาช่วยติดต่อว่า ติดต่อได้ไหมกับคุณพ่อคุณแม่หรือญาติเขาอะไรอะไรวะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ประเด็นใหญ่นะครับ ที่ว่าต้องอะไรเรื่อง คอขาดบาดตายไม่ใช่ มันเป็นแค่เรื่องจิตใจครับผมน้องก็ทำได้ ผมก็พยายามพยายามทำให้ ให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยเพราะ อาทิตย์แล้วผมได้คุยกับคุณยายเขาคุณยายบอกว่าไม่ต้องรีบก็ได้บอกไม่เป็นไรเด็กเด็กเข้าใจว่าเด็กมันเด็กเขารอพอเราพูดกับเขาแล้วเด็กมันต้องรอ รออยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจวันนี้ <laughs> ผมไปเอารถมาจากอู่แล้วก็ขับมาผ่านผ่านทางนี้ก็คิดว่าเออประมาณสักสองทุ่มค่อยแวะมานะซื้อของมาให้แล้วน้องก็โอเคก็มา สะเดวให้เอาครับพี่น้องไม่เป็นไรสะเดวให้เอาก็พี่เขาพยายามช่วยเต็มที่แล้วเนาะ อืมคนรอบข้าง ก็คือไม่อะไรหรอกก็คือไม่เจอน้องวันนี้ผมก็ซื้อให้น้องเขาใหม่ได้แต่คือมันเป็นของกินไง อันเนี้ยแบบที่เคยคุยกับน้องว่าซื้อตัวนี้ให้แต่ว่าผมซื้ออีกตัวหนึ่งมามันเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งไงแต่ค่อนข้างที่จะ ที่จะ แพงอยู่สำหรับ คนที่ไม่มีสตางค์ที่จะกินนะสำหรับเราก็โอเคแพงเหมือนกันแต่นานๆอะไรที่เรารับปากกับน้องเอาไว้เราเราต้องทำให้เขาไปนะ นะโอเคไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ก็โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน ติดต่อไม่ได้เลยใช่ไหมพี่ตอนนี้
ใช่
<laughs>
ตัดสายทิ้งสายทิ้งไม่รับ
โอ้โหนี่ในปัญหาเลยตัดสายทิ้งสายทิ้งสายทิ้งนะก็คือเขาก็ไม่มีเบอร์ไงถ้ามีเบอร์อ่า เออเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวนะโอเค ถ้าเกิดไม่ได้รอบนี้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยค่อยดีลกันใหม่ก็ติดต่อกับกับคุณยายเขา ผมคิดว่าคุณยายเขาต้องไปงานต่างจังหวัดน่าจะเป็นทางภาคเหนือนู่นนะโอเค สรุปแล้วครับผมตอนนี้ก็คือติดต่อ ญาติน้องหรือน้องไม่ได้เลยครับผมก็อืม เออดูดิ โอ้ตั้งใจมากเลยจริงๆตั้งใจให้เด็กอ่ะเด็กจริงๆอ่ะโอ้ นี่นะครับ ทั้งไก่ทั้งเบอร์เกอร์คิงโอ้โห กะให้น้องกินแบบจุกๆแบ่งเพื่อนกินเลยนะ โอเคไม่เป็นไรพี่คนที่ขายข้าวตรงนั้นก็พยายามช่วยเราเต็มที่นะครับก็ติดต่อไม่ได้ปกติเขาโทรศัพท์เขาไม่เคยมีปัญหาแต่วันนี้ <laughs> มันมีปัญหาก็ไม่เป็นไรเนาะโอเค นะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะครับผมดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้ Tor ห้าสาม Channel นะครับแล้วก็ลุงต่อปอกระเทินแล้วก็ อัมพรชัยจันคนาแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งที่กำลังจะเปิดก็คือ จันคนา Channel นะครับผมโอเคฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผม เพราะเราไม่ได้มีเบอร์ติดต่อกันได้นะโอเคนะโอเค ทุกคน ฝากด้วยนะครับ